เดี๋ยวพาไปดูสีสันหน่อยคุณผู้ชมเขาเป็นการแข่งขันแบบบอลลูน
ครับ อะฮะ
แล้วบอลลูนมันแข่งยังไงเขาบอกรายการนี้เก่าแก่ที่สุดอ่ะชมดูครับ
ครับ ครับ
เขาบอกว่าแข่งกันมานี่โอ้โหตั้งแต่เมื่อหนึ่งร้อยสิบปีก่อนคือกฎในการแข่งง่ายมากพี่จ๊ะฮะ
อืม ครับ
บอลลูนใครบินไปไกลสุดชนะครับ
อะฮะ
เจ้าภาพก็คือประเทศเยอรมันนะครับมีสิบสองชาติคือเป็นกีฬาที่ดูแล้วแบบชิลๆแต่เมื่อมันขึ้นไปสูงๆเนี่ยมองลงมาซึ่งเดี๋ยวเราจะมีมุมภาพให้ดูมันมันก็เสียวเหมือนกันนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะฮะว่าเวลาจับระยะนี่เนี่ยเขาจะดูได้ว่าเออบอลลูนยูเนี่ยบินไปไกลแค่ไหนใครบินไกลสุดนี่เห็นไหมฮะแข่งกันออกมาเนี่ยนะฮะวัดกันเลยว่า
อะฮะๆ อือฮึ อืม อือฮึ
พี่จ้าคิดว่าไปไกลสุดนี่กี่กิโลเมตร
โอ้โฮ ไม่ ไม่แน่ใจนะ สักหลายสิบอะ
นี่ดูสวยนะ
ต้องหลายสิบกิโลเมตรอา
โอ้นี่พันฮะ
โอ้ <chuckles> เหรอ
ผู้ชนะนี่มาจากสวิสนะฮะเคิร์ตฟรีเดนแล้วก็ปาสเคลวิทพรีชทิเกอร์คือบินจากเยอรมันนี่อันนี้คือตอน landing
โอ้โฮ ครับ อ๋อ ข้ามประเทศเลยเหรอ?
เออบินจากเยอรมันไปจบที่กรีซครับ
อ๋อ
หนึ่งพันแปดร้อยสาม
อะฮะ
กิโลเมตรชนะอันดับสอง
อะฮะ
สองร้อยสิบสาม กิโลเมตร
ดีนะไม่บินไปตกประเทศอะไรที่เขากำลังรบกันยิงกัน <chuckles>
ดีไม่ไปตกในทะลงทะเลเอ้ยแต่เขาแต่เขาต้องรู้ไงทิศทางพวกนี้ต้องรู้ภูมิศาสตร์ใช้ได้
เออ อาๆ ๆอะฮะใช่ๆ ครับ
ครับผม
คือ คือบอลลูนเนี่ยมัน มัน มันก็เหมือนเป็น อ่า จุดเริ่มของการ การบินหรือก็ขึ้นไปบนอากาศนะ
บิน
ก่อนที่มีเครื่องบินอะนะครับ
ครับ
อะ ก็ โอ้โฮ บินไปไกลเลยทีเดียว
<laughs> เกือบ สองพัน
<chuckles> เวลาหมดแล้วครับ เราสองคนและทีมงานลาท่านผู้ชมไปเลยนะครับ พบกันใหม่เย็นพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ